ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 14 มิถุนายน 2564 เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาของคฤหัสถ์ทั้งหลายในยุคอดีต ซึ่งเป็นยุคแรกที่พระบรมศาสดาทรงตรัสรู้ใหม่ หลังจากการแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้น ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์แล้ว ก็มีพระยสะ พ่อ แม่ และอดีตภรรยา รวมทั้งสหายทั้งสี่ท่านที่ได้ศึกษาร่วมกันไปแล้วตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เป็นสหายอีก50คนของพระยสกุลบุตร ซึ่งสหายคฤหัสถ์ของพระยส50คน เป็นบุตรของสกุลเก่าแก่สืบต่อกันมา ในกรุงพาราณสี ได้ทราบข่าวว่ายสกุลบุตรปลงผมและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสายะ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้ว จึงดำริกันว่าธรรมวินัยและบรรพชาที่ยสกุลบุตรออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วนั้น คงไม่ต่ำทรามแน่นอน จึงพากันไปหาพระยสะอภิวาทแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง นี้คือความศรัทธาเลื่อมใสในนักบวช แม้นักบวชท่านนั้นจะเป็นสหายรักกันมาก่อน แต่ท่านให้ความนอบน้อมความเคารพ นี้เป็นคุณธรรมอันประณีตของบุคคลที่อยู่ในสกุลสูง แม้อดีตอันยาวไกล อันเป็นเหตุให้ท่านเหล่านี้ได้เกิดในสกุลสูงนั้น ก็ด้วยความนอบน้อมต่อผู้มีคุณ เช่นพระบรมศาสดา พระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์เป็นต้น ทำให้ท่านเหล่านี้มาเกิดในสกุลสูง และมีโภคทรัพย์มากมาย เป็นผู้มีชื่อเสียงตั้งแต่บรรพบุรุษ และรู้ว่าใครควรนอบน้อมและไม่ควรนอบน้อม ซึ่งในศาสนาของพระชินเจ้านั้น พระองค์ทรงแสดงไว้ว่าบุคคลที่เราไม่ควรประมาท มีอยู่สี่บุคคล แม้จะมีน้อยก็ตาม คือพระราชา แม้จะมีอายุน้อย จะเป็น5 ขวบ10 ขวบก็ตาม บุคคลเหล่านี้เราจะต้องรู้คุณของท่าน จะไม่ดูหมิ่น และสิ่งที่สองก็คือ ไฟ ไฟแม้นิดหน่อยก็ตาม สามารถที่จะไหม้ลามไปทั่วแผ่นดินได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรดูหมิ่น ส่วนที่สามก็คืองู แม้ตัวเล็กก็ตาม อย่าคิดว่ามันไม่มีพิษร้าย นั่นแหละเป็นที่มาของความตายได้ง่ายนัก ส่วนที่สี่คือภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ว่าจะอายุน้อยหรือมากก็ตาม ท่านเหล่านั้นมีคุณ ดังที่เราฟังในเถราประทานไปแล้ว บางองค์นั้น5 ขวบ ซึ่งมีหลายองค์ทีเดียวได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ บางองค์ก็7 ขวบได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นเราจะมองบุคคลว่ามีอายุน้อยกว่าเรา เราจึงไม่ควรเคารพนั้นไม่สมควรอย่างยิ่ง ฉะนั้นในบุคคลที่ได้รับการอบรมมาดี อย่างเช่นตระกูลพราหมณ์เหล่านี้นั้น ท่านมาแม้เป็นเพื่อนก็ตาม แต่ท่านเคารพในฐานะของสมณะนั้นเอง และในเมืองพาราณสีในยุคนั้น ถือว่าเป็นปฏิรูปประเทศอย่างยิ่ง เพราะเป็นถิ่นที่สิ่งแวดล้อมเหมาะสมที่จะเป็นปัจจัยแก่การตรัสรู้ เนื่องจากว่าในสถานที่นั้นมีพระบรมศาสดาและหมู่พระอรหันต์แล้ว ซึ่งขณะนั้นหากรวมพระบรมศาสดาด้วย ก็จะเป็น11รูปเข้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นประเทศนี้จึงเป็นปฏิรูปประเทศ เป็นประเทศที่เหมาะแก่การที่จะศึกษาและปฏิบัติตาม เพื่อแทงตลอดอริยสัจสี่โดยยิ่ง เพราะมีพระธรรมราชาอันประเสริฐ ซึ่งเป็นผู้แสดงธรรมไพเราะทั้งเบื้องต้นและท่ามกลาง เป็นผู้แสดงธรรมเอง บุคคลเหล่านี้ได้สั่งสมบุญอันประเสริฐไว้ จึงได้มีโอกาสในขณะที่พระบรมศาสดายังมีพระชนชีพอยู่ และได้แสดงธรรมให้ฟัง ซึ่งพระองค์นั้น ก่อนจะแสดงธรรมนั้น พระองค์จะใช้พระญาณที่เป็นอสาธารณญาณ6 แล้วแต่ว่าบุคคลเหล่านั้นจะตรัสรู้ด้วยอัธยาศัยอย่างไร หรือต้องปรุงแต่งอัธยาศัยเขาเหล่านั้น ให้บริบูรณ์ด้วยอินทรีย์ทั้งห้า ซึ่งแน่นอนพระองค์ใช้สัพพัญญุตญาณ มหากรุณาสมาปัตติญาณ อินทริยปโรปริยติญาณ อนาวรณญาณ อาสยานุสยญาณ แต่ในที่นี้ยังไม่ต้องใช้ยมกะปาฏิหาริยญาณ เพราะท่านไม่ได้ตั้งจิตไว้ว่าจะต้องตรัสรู้ก็ต่อเมื่อได้เห็นยมกะปาฏิหาริยญาณนั้นเอง ท่านผู้สั่งสมบุญไว้ดีเหล่านี้จึงได้สัปปุรุษที่ประเสริฐสุดคือพระบรมศาสดา ส่วนในข้อที่3นั้นท่านเหล่านี้ได้ตั้งตนไว้ชอบตั้งจิตคิดมุ่งมั่นนำตนไปสู่แนวทางที่ถูกต้องมาแล้วในพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆซึ่งเราจะได้ศึกษาในเถราประทานกันและบุพเพกตะปุญญาตาความเป็นผู้ได้ทำความดีไว้ก่อนแล้วมีพื้นฐานเดิมได้สร้างสมคุณงามความดีมาพร้อม ท่านทั้งหมดเหล่านี้จึงได้มีธรรมะอันประเสริฐที่เป็นดุจล้อนำไปสู่เป้าหมายเพราะหากมีเพียงข้อใดข้อหนึ่งนั้นไม่สามารถจะหมุนเป็นวงที่จะกระทำกิจเพื่อเข้าถึงฝั่งแห่งมรรคผลนิพพานได้เลย หากอยู่ในประเทศอันสมควรแล้วไม่มาคบสัตบุรุษและไม่ได้ตั้งตนไว้ชอบในอดีตพร้อมทั้งไม่ได้ทำความดีไว้ในกาลก่อนจักมีเพียงอย่างเดียวไม่สามารถหมุนไปสู่ความพ้นภัยได้เลยเพราะฉะนั้นคำว่าจักสีนั้นจึงเป็นดุจล้อที่นำไปสู่เป้าหมายต้องหมุนจนครบวงจรและหมุนแล้วหมุนเล่าไม่ใช่อยู่ในประเทศอันสมควรแล้วมาคบสัตบุรุษแค่เพียงครั้งเดียวซึ่งบางท่านนั้นไม่สามารถที่จะบริบูรณ์พร้อมด้วยการตรัสรู้ได้เลยต้องหมุนมาคบกับพระบรมศาสดาแล้วแล้วเล่าเล่าจึงจะเป็นปัจจัยให้เข้าถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานที่เราเรียกว่าโสตาปฏิยังคธรรมซึ่งประกอบด้วยคุณสมบัติอันดับแรกที่สุดก็คือสัปปุริสังเสวะคือการได้เสวนากับสัตบุรุษคบหาท่านผู้ทรงธรรมทรงปัญญาเป็นกัลยาณมิตร เราไม่มาคบสัตบุรุษผู้ประเสริฐแล้วเราจะมีปัญญาศึกษาและเข้าใจพระธรรมคำสอนได้ถูกต้องถูกตรงนั้นมิใช่ฐานะจริงๆบางทีอ่านหัวข้อดูเหมือนว่าจะเข้าใจแต่แท้จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยเพราะฉะนั้นการศึกษาร่วมกันมีการซักถามไต่สวนหาความจริงจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเรานั้นจึงเป็นผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันศึกษาเพราะพระองค์ก็ทรงแสดงแล้วว่าการที่อยู่ในหมู่ที่มีกัลยาณมิตรร่วมกัน ความสามัคคีของหมู่เป็นเหตุนำความสุขมาให้ความเพียรของคนที่สามัคคีกันเป็นเหตุนำความสุขมาให้ นี้เป็นสิ่งที่พระองค์แสดงไว้ เรานั้นการที่ได้มาร่วมกันศึกษาจึงเป็นที่มาของความสุขอันสูงสุดในที่สุด นั้นก็คือมรรคผลนิพพาน เหตุของการที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบันเป็นต้นไป นั้นไม่ได้หมายความว่าแค่พระโสดาบันนะคะ ในที่นี้ก็จนกว่าจะถึงความเป็นพระอรหันต์ ในข้อที่สองนั้นก็คือสัทธรรมัสสวนะ สดับสัทธรรม ใส่ใจเล่าเรียน ฟังอ่านหาความรู้ให้ได้ธรรมะที่แท้จริง นั้นก็คือในเรื่องของอริยสัจสี่นั้น เราจะต้องศึกษาจนกว่าจะเข้าใจว่าอะไรคือทุกขสัจ อะไรคือสมุทัยสัจ อะไรคือนิโรธสัจ และอะไรคือมรรคสัจ และต้องรู้ว่าในแต่ละสัจจะนั้นจะต้องทำกิจอย่างไรและขนขวายในกิจนั้นจนกว่าจะถึงที่สุด ซึ่งเป็นการประชุม ทั้งสี่กิจนั้นลงในมรรคสัจนั่นเอง เราจึงต้องศึกษาเล่าเรียนให้ดีใส่ใจ อย่าคิดว่าเรียนแค่นิดหน่อยแล้วจะรู้ได้ หากไม่ศึกษาพระอภิธรรมบ้าง ไม่ศึกษาพระสูตรบ้าง พระวินัยบ้าง เราจะไม่สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในข้อที่สองนั้น คือแผนที่ที่สำคัญสูงสุด หากเราไม่มีแผนที่แล้ว การเดินทางไปย่อมไม่ถึงเป้าหมายแน่นอน เพราะไม่รู้ทิศรู้ทาง แล้วจะไปถึงที่ไหน อุตส่าห์ได้เกิดเป็นมนุษย์ ซึ่งขณะนี้บริบูรณ์พร้อมเป็นขณะที่9 ซึ่งเมื่อวานก็ได้กล่าวไปแล้วว่า ก็คือไม่ใช่ขณะของอบายสี่ ไม่ใช่ขณะของมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่ขณะของบ้าใบ้บอดหนวก และไม่ใช่ขณะของมิลักขะ ไม่ใช่ขณะที่พระองค์ไม่แสดงธรรม แต่เป็นขณะที่พระองค์ทรงแสดงธรรม และเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว การที่จะมาศึกษาพระสัทธรรมอย่างนี้ ก็ไม่น่าจะเป็นอเหตุกะแน่นอน อย่างต่ำสุดก็เป็นทวิเหตุ แต่น่าจะเป็นติเหตุ ซึ่งแน่ล่ะ เราไม่สามารถพยากรณ์ได้ จนกว่าท่านจะเจริญฌานได้ฌานจิตเป็นอย่างน้อย จึงจะบอกว่าท่านเป็นติเหตุ หรือได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน แต่เราไม่ต้องคิดในเรื่องนั้น หากเราพยายามปรุงแต่งจิตศึกษาและตั้งใจ ที่จะไปสู่เป้าหมายสูงสุดนั้น ตลอดทุกวี่ทุกวัน เราจะมีโอกาสไม่ชาตินี้ก็ต้องชาติหน้า ซึ่งเป็นไปได้แน่นอนเป็นพุทธดำรัสด้วย ถ้าศึกษาตั้งแต่เด็ก ก็มีโอกาสประสบสุขในวัยรุ่น ศึกษาวัยรุ่นก็มีโอกาสประสบสุขในวัยกลาง ในวัยกลางก็มีโอกาสประสบเข้าถึงมรรคผลในวัยปลาย หากวัยปลายแล้วยังไม่ย่อหย่อนในความเพียรศึกษาและปฏิบัติตามธรรม อาจจะก่อนตาย แต่หากตายยังไม่ได้ตรัสรู้ ชาติใหม่ก็มีโอกาสที่จะตรัสรู้ในเทวโลกได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่หวั่นไหวว่าเราคือใครในอดีตมา แต่เราจะเร่งปรารภความเพียร เพราะในพระศาสนานี้ เป็นศาสนาของผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ที่จะประพฤติตามพระธรรมคำสอน เพื่อให้พ้นจากวัฏทุกข์นะคะ เราจึงไม่ต้องท้อใจเลย ว่าจะถึงวันนี้ พรุ่งนี้ แต่เราจะเพียรจนกว่าจะถึงที่สุด พระบรมศาสดาเอง พระองค์นั้นไม่ละเลยกุศลแม้เล็กแม้น้อย และปรารภความเพียรอย่างต่อเนื่อง จึงจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เราก็มีแบบอย่างแล้ว รวมทั้งหมู่พระอริยะทั้งหลาย มีมากมายที่เป็นแบบอย่างให้เราได้เรียนรู้ ดังที่ศึกษากันมา ในข้อที่3โยนิโสมนสิการ ก็คือทำในใจโดยแยบคาย รู้จักคิดพิจารณาหาเหตุผล โดยถูกต้อง รู้จักกรรมและผลของกรรม รู้จักว่าเราควรจะเจริญศีลสมถะวิปัสสนาอย่างไร และน้อมจิตอย่างไรที่จะเป็นไปในศีล ในสมถะ ในวิปัสสนา ต้องถูกหลักเกณฑ์ หากไม่ถูกหลักถูกเกณฑ์ เราก็จะเข้าใจผิด เช่นคิดไปในเรื่องของความไม่งาม เราก็คิดว่านี้เป็นเรื่องของวิปัสสนาระดับสูงแล้ว ซึ่งไม่ใช่ บางครั้งเป็นพื้นฐานที่จะก้าวไปสู่ในการเจริญสมถะ เพราะฉะนั้นหากเราศึกษาได้อย่างเข้าใจถูกตรงตามเหตุตามผล เราก็สามารถจะไปสู่ทางที่ถูก ในข้อที่4นั้น ธรรมานุธรรมาปฏิปติ ก็คือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ให้ธรรมย่อยคล้อยแก่ธรรมใหญ่ สอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของธรรมทั้งหลายที่สัมพันธ์กัน ปฏิบัติธรรมนั้นๆให้สอดคล้องพอดีตามขอบเขตความหมายและวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกับธรรมข้ออื่นๆ กลมกลืนกันในหลักใหญ่ ที่เป็นระบบทั้งหมดดำเนินชีวิตถูกต้องตามธรรม นั้นก็คือต้องรู้ในคุณแห่งศีล สมถะ วิปัสสนา แม้ในเรื่องของธาตุสี่ที่เราร่วมกันศึกษานั้น คิดอย่างไรหนอเป็นสมถะ คิดอย่างไรหนอถึงจะเป็นวิปัสสนา สิ่งเหล่านี้แหละน้อง เราจะต้องรู้ให้ถูกต้องถูกตรง แล้วเราจะมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว ธรรมะสี่ประการนี้บอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ว่า มิใช่เพียงเพื่อให้ถึงแค่โสดาปัตติมรรคเท่านั้น แต่เมื่อเจริญให้มาก ทำให้มาก ย่อมเป็นไปเพื่อการบรรลุอริยมรรคอริยผล จนถึงอรหัตตมรรคอรหัตตผลนะคะ เพราะฉะนั้นนี้อัญเชิญมาจากทีฆนิกายปาติกวรรค ที่ท่านพระพุทธโฆษาจารย์ปอ.ประยุตโตได้รวบรวมมา และมีที่อื่นๆอีกนะคะ ในเรื่องของโสดาปฏิยังคะสีนั้น ในสังยุตตนิกายมหาวารวรรคนั้น ก็มีอีกสองนัยยะ อันประกอบด้วยโสตาปฏิยังคะข้อแรก คือประกอบด้วยความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ข้อที่สองประกอบเลื่อมใสมั่นในธรรมะ ข้อที่สามประกอบด้วยความเลื่อมใสมั่นในสงฆ์ ซึ่งสามข้อนี้จะเหมือนกัน ต่างกันในข้อสี่นะคะ คือประกอบด้วยอริยกันตศีล คือศีลอันเป็นที่ชื่นชมพอใจของพระอริยะ บริสุทธิ์ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิแปดเปื้อน หรือครอบงำและเป็นไปเพื่อสมาธิ เราเข้าใจกันนะคะว่า เมื่อมีศีลดีก็เป็นที่ตั้งของสมาธิที่ดี บุคคลที่จะตรัสรู้ได้จึงต้องมีอริยกันตศีล ส่วนในอีกนัยยะหนึ่งในข้อที่สี่นั้น กล่าวว่าครองเรือนด้วยใจปราศจากมัจฉริยะ ยินดีในการแจกจ่ายแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งแน่นอนอันเป็นเหตุให้จิตใจนั้นมีความประณีตอ่อนโยน เมื่อมีจิตใจที่คิดแต่จะให้ เพื่อปรุงแต่งจิต ให้อ่อนโยน เพื่อรองรับคุณธรรมแห่งศีลต่อ เมื่อมีศีลดีแล้ว ก็มีจิตอ่อนโยนพร้อมที่จะเจริญสมถะและเมื่อออกจากสมถะแล้วก็สามารถเจริญวิปัสสนาเข้าสู่การแทงตลอดในอริยสัจสี่ได้ โดยไม่ยากโดยเฉพาะสหาย50คนของพระยสนั้นหลังจากได้ฟังอนุปุพพิกถาจิตอ่อนโยนพระองค์จึงแสดงอริยสัจสี่ท่านเหล่านั้นได้ตรัสรู้และขอบรรพชาที่สุดนั้นเมื่อบรรพชาได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์หลังจากฟังพระโอวาทจากพระองค์ต่อ ขณะนั้นจึงมีภิกษุอรหันต์ทั้งหมด61พระองค์ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ